องงอ มีความสำคัญอย่างไร มีความจำเป็นไหมที่จะต้องใส่มาดูกันนะครับแหนบติดรถของเขานะครับเป็นแบบนี้ แหนบติดรถของเขาเนี่ยจะมีงอด้านหน้ามาหนึ่งชิ้น ทีนี้ชิ้นนี้มันหักไปเห็นไหมฮะมันก็จะไม่มีแหนบกอดข้างหน้าให้เราละ มันก็จะเหลือแหนบหูตัวเดียวที่ยึดกับตัวรถหรือว่าตัวคัสซีรถนะฮะดังนั้นถ้าเราไม่เสริมแหนบสองงอเข้าไปช่วยเนี่ยนะฮะแหนบหูเราเนี่ยจะทำงานหนักนะครับแล้วก็มีแค่กำลังเดียวนะฮะพอที่จะไปยึดเหนี่ยวอยู่กับรถได้ถ้าเราเพิ่มแหนบสองงอแบบนี้เข้าไป เขาจะช่วยกอดโค้ง นะฮะช่วย แบ่งเบาภาระแหนบหูของเราด้วยนะฮะ แล้วก็จะช่วยให้แหนบหูนั้นไม่ขาดง่ายด้วยนะครับนี่ฮะเดี๋ยวเราจะเสริมแหนบสองงอเข้าไป คันนี้เป็น Mitsubishi Triton ครับ เราจะจัดแหนบให้ใหม่นะครับจัดให้ สวยกว่าเดิม เอาชิ้นนี้ออกเอาชิ้นนี้ออกนะครับ แล้วก็จัดแหนบใหม่อันนี้เขาเสริมแหนบมาแต่แหนบไม่ตรงรุ่นนะครับแหนบ Mitsubishi Triton เนี่ยเขามีความกว้างถึงเจ็ดเซนนะครับอันนี้เขาใส่แหนบ ยี่สิบมิลกว้างหกเซนมานะฮะตัวนี้แค่หกเซนนะครับ ของ Mitsubishi เขาจะกว้างถึงเจ็ดเซนเห็นไหมครับแหนบจะไม่เท่ากันนี่ฮะ Mitsubishi จะกว้างเจ็ดเซนนะฮะ ไททันแหนบสองงอจะอยู่ตรงนี้ครับ ให้ดู มันจะอยู่ในลักษณะนี้นะครับเอาไปช่วยช้อนแหนบหูของเรานะครับ เพื่อไม่ให้แหนบหูของเราทำงานหนักหรือว่าป้องกันแหนบหูขาดได้หรือว่าถ้าแหนบหูขาดเนี่ยแหนบสองงอก็ยังช่วยรั้งไว้ได้นะครับ เขาก็มีความหนาพอสมควรที่จะช่วย แบ่งเบาภาระแหนบหูของเราเพราะว่าแหนบหูของเราเนี่ยนะครับมันติดอยู่กับตัวรถแค่ตัวเดียวเห็นไหมฮะ เขาทำงานหนักนะครับ ยึดเหนี่ยวอยู่กับรถเราแค่แผ่นเดียว ด้านหลังก็อยู่ประมาณนี้นะครับซึ่งด้านหลังเนี่ยไม่ว่าจะเป็นรถรุ่นไหนๆส่วนใหญ่ก็จะไม่มีแหนบสองงอมาให้ เห็นไหมครับด้านหลังจะไม่มีแหนบสองงอมาให้เดี๋ยวเราจะใส่แหนบสองงอเข้าไปทีนี้ก็จะโค้งขึ้นไปรับช่วยนิดนึงเห็นไหมฮะ ก็ยังช่วยได้อีกระดับหนึ่ง แหนบยี่สิบมิลเขาเสริมมาเป็นแหนบที่ไม่ตรงรุ่น มิตซูบิชิต้องกว้างประมาณเจ็ดเซนนะครับนี่ฮะแหนบเขาเห็นไหมฮะอันนี้หกเซนเอง ข้างบนก็เจ็ดนะครับเดี๋ยวเราจัดแหนบให้ใหม่แล้วก็พวกชิ้นนี้เราไม่เอาไว้นะครับเอาออกไปเลยนะครับเดี๋ยวจะใส่เหล็กรัดแหนบเข้าไปแทน ป้องกันไม่ให้แหนบบิด ก็ทำให้สวยด้วยนะฮะ จะให้ดูครับ ช่วงล่างก็จะประมาณนี้ เดี๋ยวจัดให้ใหม่แล้วคันนี้เขาตั้งโจทย์มาว่า ให้รถต่ำลงกว่านี้อีกนิดนึงเดี๋ยวเราจะใส่ตรงเตงเดิมนะครับเพื่อให้ท้ายรถย่อลงมา อีกนิดนึง เพราะว่าลูกค้ามีความจำเป็นที่จะต้องใช้รถที่ต่ำนะครับใช้รถที่สูงนั้นบางทีก็เข้าที่ต่ำๆลำบากนะครับเขาจำเป็นจะต้องใช้ รถต่ำๆเราก็จะเปลี่ยนตรงเตงให้ใหม่เป็นตรงเตง standard ของเขานะเขามีมาแล้วนู่นครับตรงเตงอยู่ตรงนู้นนะ ตรงเตงเขามีมาแล้วเดี๋ยวเราเปลี่ยนให้ใหม่เอาเป็นตรงเตงสั้นนะรถจะได้ย่อลงด้วยนะครับรถจะได้เตี้ยลง เปลี่ยนตรงเตงก็ทำให้รถเตี้ยลงได้นะครับใส่กล่องโหลดก็ทำให้รถเตี้ยลงได้จะดัดแหนบลงก็ทำให้รถเตี้ยลงได้นะครับ หรือจะเจาะย้ายหูแหนบหน้าก็ทำให้รถเตี้ยลงได้นะครับ <laughs> มีวิธีการทำให้เตี้ยได้หลายอย่างเลยอ่ะให้ดูกันครับ นี่ ข้างนี้ก็ขาดข้างนู้นก็ขาดเห็นไหมครับ เวลารถเราไปบรรทุกของหนักๆเนี่ยนะครับบางครั้งแหนบตัวที่เป็นเป็นตัวแหนบรองของแหนบหูเนี่ย บางครั้งก็ทนไม่ไหวนะฮะซึ่งเขามีความบางนะครับเห็นไหมฮะ เขาไม่หนาเท่าไหร่เขามีความบางดังนั้นมันก็หักง่ายครับนะฮะเห็นไหมครับจะหักอยู่ตรงนี้ เราก็ใส่แหนบสองงอเข้าไปช่วยด้วยนะครับ มันจะได้แข็งแรงครับเดี๋ยวคันนี้ทำเสร็จแล้วเดี๋ยวรอติดตามชมนะ นี่ครับเราจะเอาแหนบสองงอนี้ใส่เข้าไปให้ดู นี่อย่างนี้เลย ใช้ของสามมิตรนะฮะ ก็น่าจะแข็งแรงดีนะครับดูดิฮะ นี่ใส่ตรงนี้เลยนะครับคันนี้หักทั้งสองข้างเลยนะนี่ฮะ ใส่ก็ดีครับนะฮะช่วยป้องกันเพื่อไม่ให้หูแหนบเราขาดหรือว่าถ้าเกิดหูแหนบเราขาดขึ้นมาเนี่ยนะครับความยึดเหนี่ยวกับการที่เขาติดกับตัวรถเนี่ยมันก็จะหายไปนะฮะ อาจจะทำให้มีปัญหาได้นะครับดังนั้นใส่แหนบสองงอไว้ก็ดีครับถ้ารถเราบรรทุกงานหนักๆนะครับ ใส่แหนบสองงอช่วยได้ก็ดีนะฮะ